สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชเอลนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับกับวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับก็เราจะจบกับเรื่องของคำควบกล้ำแล้วนะครับก็คือเป็นควบแท้หนึ่งคลิปแล้วก็ควบไม่แท้หนึ่งคลิปนะครับหลังจากนี้โค้ชก็จะ งดสั่งงานแล้วนะครับก็จะให้เราเคลียร์งานเก่าหรือเอาเรื่องเก่ามาทบทวนนะครับ วันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับคำควบกล้ำไม่แท้ไปดูกันเลยดีกว่าไปลุยกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะทบทวนคำควบกล้ำแท้ที่เราเรียนไปแล้วด้วยนะครับว่า มันมีรายละเอียดไหนที่เราต้องเอามาเปรียบเทียบกับคลิปนี้หรือเปล่านะ ความจริงควบกล้ำไม่แท้เนี่ยนะครับน่าจะดูง่ายกว่าควบกล้ำแท้นะ อันนี้คือคือคาบที่แล้วนะครับ ก็ ควบกล้ำคือพยัญชนะสองตัวออกเสียงพร้อมกันนะครับใช้ใช้สระเดียวกันแล้วก็ออกเสียงพร้อมกันนะครับเช่นคำว่าดูตัวอย่าง นะอ่าเช่นคำว่าอ่าปรับปรุงเนี่ยเห็นไหมออกเสียงพร้อมกันแบบนี้คือควบกล้ำแท้ครอบครัวนะตรากตรำอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงนะครับคือพยัญชนะสองตัวที่อยู่ในที่อยู่ในตัวมันเนี่ยจะออก จะออกเสียงเดียวกันครบเนี่ยเห็นไหมครันอ่ากลมเกลียวนะครับนะกกับรอออกเสียงพร้อมกันความนี่นะครับชัดๆแบบนี้นี่คือลักษณะของควบกล้ำแท้นะ นะถ้าอธิบายง่ายๆกว่านี้อีกก็คือเช่นอ่า เป็นอ่าเคว้งแล้วกันเคว้งอ่ะสมมติคอกับวอเนี่ยมันอยู่แบบนี้ถูกไหม ถ้าเป็น เป็นควบกล้ำต้องอาเอาออกเสียงคอกับวอออกมาพร้อมกันให้ได้เช่นเคว้งนะครับแบบนี้นี่คือควบกล้ำแท้ที่โค้ชสอนไปเมื่อคราวที่แล้ว ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นควบกล้ำไม่แท้นะควบกล้ำไม่แท้ ลักษณะของควบกล้ำไม่แท้เนี่ยนะครับมันมีอยู่ลักษณะ สองลักษณะนะ แต่การออกเสียงของควบกล้ำไม่แท้เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนควบกล้ำแท้ มันจะไม่เหมือนคำควบกล้ำเลยนะครับคือมันจะออกเสียงเป็นเสียงเดียว นะครับไม่ออกเสียงเป็นเสียงเดียวนะ แต่ออกมันออกเสียงเหมือนพยัญชนะเดียวเห็นไหมเหมือนที่เขาบอกนะ แต่ออกเสียงเป็นพยัญชนะ เป็นพยัญชนะเดียวนะ แต่มันจะออกเป็นซอโซ่หรือตัวมันเอง นะครับ อย่างที่โค้ชอย่างที่โค้ชบอกว่ามันจะแบ่งเป็นสองลักษณะ นะ แต่จำไว้นะจำไว้ก่อนก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าควบกล้ำแท้ จะออกสองเสียงในคำเดียวออกพยัญชนะสองตัวเช่นเคว้งเมื่อสักครู่นี้มีคอกับวอต้องออกเคว้งนะมีคอกับวอออกมาพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นควบกล้ำไม่แท้จะออกเป็นเสียงเดียว เช่นนะ ลักษณะแรกนะครับ จะเป็นออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า นะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า เช่น จริง คำนี้อ่านว่าจริงนะครับนะคำนี้ว่าจริงถ้าดูดีๆเนี่ยคำว่าจริงเนี่ยจะมีพยัญชนะสองตัวคือ จอจานกับรอ เรือ แต่เวลาออกเสียงออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าคือจอจานเท่านั้นนะครับนี่คือคำควบกล้ำไม่แท้นะ เห็นอยู่แหละว่ามีพยัญชนะพยัญชนะสองตัว แต่อ่ะต้องต้องตัวตามต้องเป็นรอเรือตัวตัวตามต้องเป็นรอเรือนะตัวตามต้องเป็นรอเรือแต่เวลาออกออกแค่เสียงตัวหน้านะครับ เช่นคำนี้คือ จริงนะครับไม่มีออกเสียงว่าจริงไม่มีนะครับเพราะออกเสียงแค่ตัวหน้า นะตัวหน้าคือจอจานนี้เห็นไหม หรือศรัทธาตัวนี้นะครับมีสอสลากับรอเรือนะรอเรือเป็นตัวตามแต่ออกเสียงแค่ตัวหน้าคือสอสอสลาก็ต้องออกเสียงว่าศรัทธาไม่ใช่ศรัทธาไม่มีใครออกเสียงแบบนี้นะครับคือผิด นะเสริมเนี่ยนะครับเสริมเหมือนกันนะตัวหน้าเป็นสอเสือก็ต้องออกเสียงว่า เสริมนะครับ รอเรือเป็นตัวตามไม่ต้องออกเสียง นะครับ เศร้าไหมมีใครเศร้าไหมนะครับก็ออกเสียงว่าเศร้านะครับไม่ใช่เศร้านะมักจะมีไม่ใช่มักจะต้องเป็นรอเรือตามนะเป็นรอเรือตาม นะครับรอเรือตามแต่จะออกเสียงแค่ตัวหน้าเท่านั้นนี่คือลักษณะแรก ต่อไปลักษณะที่สองนะครับเป็นพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกัน แต่จะเป็นทอกับรอนะครับ ทอกับรอแต่เสียงที่ออกเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นซอโซ่ ทอรอกลายเป็นซอ ทอรอกลายเป็นซอ ลักษณะนี้คือ อ่ะ ซับนี่นะครับนะซับนะอ่านว่าซับทรง ทรายนะครับทราบ สุดนะครับ ห้าคำนี้นะครับชัดเจนมากทอรอแต่เสียงนี่เปลี่ยนไปเป็นซอ ซอโซ่เลยนะครับเนี่ยทรายเหมือนกัน เห็นชัดๆเลยว่าเป็นทอรอแต่เวลาออกเสียงออกเสียงว่าทราย นะครับ ควบกล้ำไม่แท้มีสองแบบนะแบบแรกคือนะ อะไรก็แล้วแต่เอามาตามตัวรอแต่ออกเสียงแค่ตัวแรกแบบนี้คือลักษณะของควบกล้ำไม่แท้ แต่ถ้าเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือทอรอนะครับเห็นเป็นทอรอแต่เวลาออกเสียงจะต้องออกเสียงเป็นตัวซอนี่คือควบกล้ำไม่แท้ทั้งสองลักษณะ นะครับอ่าก็จะเป็นซุดทรงซับซามทรายนี่นะประมาณนี้ ซุดทรงซับซามทรายนะเวลาโค้ชท่องนะซุดทรงซับซามทราย นะมีซามอีกคำหนึ่งเอามาเผื่อเผื่อใครไม่รู้จักมีซามอีกคำหนึ่งนะ นี่สามเลวซามแบบนี้นะครับนะความหมายคือไม่ดีนะครับนะซามนะทอรอเหมือนกันแต่ออกเสียงว่าซามเพราะเป็นควบกล้ำไม่แท้นะครับต้องออกเสียงในลักษณะนี้ นะอ่ะนี่คือการบ้านจำกันได้ไหมว่าคราวที่แล้วไม่มีการบ้านนะครับควรไม่ได้ให้การบ้านเกี่ยวกับคำควบกล้ำไว้นะครับครั้งนี้เป็นการบ้านคำควบกล้ำแท้และไม่แท้ นะครับโดยที่เราควรจะให้แบ่งคำควบกล้ำแท้และไม่แท้เอามาลงในช่องสองช่องนี้ นะครับเช่น เอาเวลาเวลาเขียนนะครับ ก็อ่าไม่ต้องเขียนช่องบนก็ได้นะ ช่องนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ เขียนแค่ช่องล่างพอนะครับ เอาคำมาเขียนมาใส่ช่องล่างนะครับอ่ามันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบคำนะครับโอ้โหเยอะมากนะเยอะมากๆการบ้านชิ้นสุดท้ายของป .ห้า ของเรานะครับแต่ความจริงเนี่ยมันเหมือนมันมีแค่เยอะเฉยๆแหละแต่ถ้าเราเข้าใจหลักแล้วนะครับว่าควบกล้ำแท้เป็นยังไงไม่แท้เป็นยังไงเขียนปุ๊บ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 แป๊บเดียวเสร็จนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคำควบกล้ำนะครับครูโอ๊ตก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับเทอมนี้นะครับใครยังเคลียร์งานชิ้นไหนไม่เสร็จก็รีบเร่งกันเช็คนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครูโอ๊ตต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ